สวัสดีครับ วันนี้มา พาเพื่อนๆมาเที่ยวเมืองสุรินทร์กันครับ เราวิ่งมาจากอำเภอลำดวนครับ มาถึงแยกสลักไดแยก ครับ แยกไทยวัสดุอะไรเนี่ยครับ ตรงไปทางด้านทิศตะวันตกครับ เราจะมุ่งหน้าไปค่ายวีรวัฒน์โยธินครับ วันนี้เป็นวันที่ 20 พฤศจิกายนครับ 2564 เวลา บ่ายโมง 10 นาทีครับ อากาศดีครับวันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสครับ เมืองสุรินทร์จัดว่าเป็นเมืองที่มีความเจริญ อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับ สองข้างทางก็เต็มไปด้วย ตึก สิ่งก่อสร้างเต็มครับ เมืองสุรินทร์ ถิ่นช้างใหญ่ เราก็ตรงไปเรื่อยๆครับ ว่าเราจะผ่าน สถานที่อะไรบ้างครับ เดี๋ยวจะชมบรรยากาศต่อไปครับ ตอนนี้ถนนโล่งครับ บ่ายโมงกว่า มาถึงตรงนี้ครับ ขวามือจะเป็นแมคโคร ห้างแมคโครครับ ซ้ายมือก็จะเป็นห้างโลตัสครับ แล้วก็จะเป็นห้างไอ้ ร้าน อาหารทะเลครับพีมาร์ทแล้วก็ ขวามืออีกก็จะเป็นบิ๊กซีครับ บิ๊กซีครับ สาขาสุรินทร์นี่ คนเข้าเยอะครับ แล้วก็มาถึงแยก เป็นสี่แยกไฟแดง ตรงนี้เขาจะเรียกว่าสี่แยกปตท.บิ๊กซีครับ เราก็จะตรงไปนะครับ ก็ติดไฟแดงก่อน
อืม วิ่ง วิ่งไป
เขาปล่อยกันกี่นาทีวะครับ แยกปตท.บิ๊กซีครับอ้าวเขียวแล้วไป ตรงไปเรื่อยๆอีกครับ เลยแยกมาหน่อยก็จะเป็นปั๊มปตท.ครับ เป็นปั๊มปตท.ซ้ายมือครับ แล้วก็จะติด แยก ตรงนี้เป็นสี่แยกอีกครับ เป็นสี่แยกคลองชลประทานครับ เราก็จะตรงไปครับ สี่แยกคลองชลประทาน ไฟยังแดงอยู่ครับอ้าวไปครับเขียวละ ตรงไปครับ ก็จะตรงไปเรื่อยๆครับ แล้วก็มาถึง สามแยกไอศาลเจ้าโรงพยาบาลครับตรงนี้ จะเป็น เราทางตรงก็จะไปได้อยู่ครับ ขวามือก็จะเป็นโรงพยาบาลศูนย์สุรินทร์ครับเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดสุรินทร์ครับ รถนี่เยอะโรงพยาบาลครับ ขวามือ เลยมาหน่อยก็ขวามืออีกครับ ก็จะเป็นวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์ครับ ขวามืออีกเหมือนกันครับ จะอยู่ฝั่งเดียวกัน เลยมาก็จะเป็นโรงเรียน สุรวิทยาคารครับ ขวามืออีกเช่นกันครับ อยู่ฝั่งเดียวกันเลยครับ เทคนิคครับ เป็นโรงเรียนมัธยมประจำจังหวัดครับ แล้วก็เลยเข้ามาหน่อยตรงนี้ก็จะเป็น ตลาดน้อยครับ ตลาดน้อยรื่นรม แล้วก็มาถึงแยกติดไฟแดงนี่ครับ เป็นสี่แยกไฟแดง ตลาดน้อยครับ เราก็จะตรงไปอีกครับ จุดมุ่งหมายของเราก็คือ ค่ายวีรวัฒน์โยธินนะครับ เป็นค่ายทหาร นี่ครับแยกตลาดน้อยเราตรงไปครับ แล้วก็มาถึงขวามือก็จะเป็นสถานีตำรวจ จังหวัดสุรินทร์ครับ ขวามือนี่ ซ้ายมือก็จะเป็น สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับ อบจ.สำนักงานอบจ.นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกศาลากลางครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายครับติดรถนิริตนะครับ ทางแคบนิดหนึ่งไปไม่ได้ รอสัญญาณไฟหน่อย ไปครับ นั่นครับศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ศาลากลางหลังเก่าครับหลังใหม่เขาย้ายไป เส้นนอกเมืองแล้วครับอันนี้เป็นศาลากลางหลังเก่า แล้วก็เป็นซ้ายมือก็จะเป็นสำนักงานทะเบียนนะครับสำนักงานอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ ซ้ายมือแล้วก็เลยมาหน่อยก็จะเป็นหอประชุมจังหวัดครับนี่ ติดกับสวนของจังหวัดครับ สวนรักสมัยก่อนครับ ตรงไปครับ เส้นนี้จะออกไป อำเภอปราสาทไปกรุงเทพได้เลยครับ มาเรื่อยๆก็จะพบกับวงเวียน ตรงนี้ก็จะเป็นวงเวียนของอนุสาวรีย์สุรินทร์ภักดีครับเจ้าพ่อเมืองสุรินทร์ของเรา ครับ ใครมาสุรินทร์ก็มาไหว้มาอธิษฐานขอพร ได้ครับที่นี่ครับ ของเรานี่ตรงไปเลยครับ ออกเส้นนี้ก็จะออกไปทางอำเภอปราสาทครับ วันนี้ท้องฟ้าอากาศแจ่มใสครับเดือนพฤศจิกายน วันที่ 20 พฤศจิกายน 2564 เวลา บ่ายโมงกว่าๆครับช่วงนี้ พ้นตึกรามก็ขวามือก็ ถึงแล้วครับ ค่ายวีรวัฒน์โยธินครับเป็นกำแพงอยู่นั่น แต่ก็ต้องไปยูเทิร์นกลับรถก่อนครับ ทางเข้ามันเหลือ อยู่ข้างหน้าครับ ไปหาที่ยูเทิร์นกลับ รถแล้วก็จะเลี้ยวเข้า ค่ายวีรวัฒน์โยธินครับ กลับรถครับ เข้าเมือง นี่ครับนี่ก็คือกำแพงของค่ายทหารของเราครับค่ายวีรวัฒน์โยธิน แล้วก็จะชิดซ้าย ครับ จะเข้า ประตู ทางเข้าครับเพื่อแลกบัตรเข้าค่ายวีรวัฒน์โยธินครับ ฝากติดตามช่อง witthayachannel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ